สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นพามาติดตามกันหน่อยว่า อะไรบ้างเป็นสิ่งที่เราควรทำและอะไรบ้างเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำเอาซะเลย ถ้าเกิดว่าเรากินบุฟเฟ่มาอิ่มมากๆแล้ว นอกเหนือจากนี้คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลก็จะพาเราไปรู้จักกับนวัตกรรมสุขภาพตัวช่วยที่ดีในการดูแลสุขภาพในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 115421627 7 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ 0782147995
ทรงเคียงคู่อยู่ครองรองพระบาท กอบกิจเกื้อการุณราชวาดวิถี คือแย้มยิ้มพิมพักพระจักรี เทิดทวียศยิ่งฟ้าก้องสากล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสิน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของการกินบุฟเฟ่แน่นอนค่ะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าคติประจำใจของคนที่ชื่นชอบในการกินบุฟเฟ่เนี่ยคือต้องกินให้ได้มากที่สุด คุ้มที่สุด กินของแพงที่สุด แน่นอนสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดนะคะแต่หลายๆ ครั้งอีกเช่นเดียวกัน พอกินในปริมาณที่มากเกินไป รู้สึกไม่สบายตัว ไม่สบายท้อง เราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมลองกลับมาคิดคำนวณดูนะคะ ว่าความคุ้มที่ว่านี้เนี่ยคุ้มเงินแล้วคุ้มต่อสุขภาพที่อาจจะเสียไปหรือไม่ ดังนั้นในวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราก็เลยมีเคล็ดลับมาฝากกันนะคะ ว่าวิธีการกินบุฟเฟ่จะกินอย่างไร เพื่อที่จะได้ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ในขณะเดียวกันหลังจากที่อิ่มจากการกินบุฟเฟ่ไปแล้วเนี่ยอะไรบ้างที่เราควรทำและอะไรบ้างที่ไม่ควรทำไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ หลังจากที่กินบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะปิ้งย่างมาแบบจัดหนัก ก็ย่อมต้องมีอาการแน่นท้องมารบกวนร่างกายของเราแน่นอนนะคะ เพราะความสุขของการกินบุฟเฟ่ก็คือการได้เลือกกินอาหารอร่อยที่เราชอบได้อย่างเต็มที่ นั่นก็อาจทำให้เราลืมไปว่ากระเพาะของเรานั้นมีพื้นที่จำกัดการกินมากเกินไปย่อมสร้างผลกระทบต่อร่างกายของเราค่ะ วันนี้จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากกัน ว่าควรกินอะไรหรือไม่ควรทำอะไรหลังจากที่อิ่มบุฟเฟ่มื้อใหญ่ สิ่งที่ต้องทำมีดังนี้ค่ะ ดื่มน้ำมากๆ การดื่มน้ำเปล่าจะช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น พร้อมกับป้องกันอาการท้องผูกไปในตัว อีกทั้งน้ำยังช่วยขับโซเดียมส่วนเกินที่อาจได้รับมาจากอาหารมื้อใหญ่ แนะนำให้จิบน้ำเปล่าเป็นระยะระยะตลอดทั้งวันนะคะ อย่าเพิ่งรีบดื่มน้ำทีเดียวเยอะๆหลังจากที่กินบุฟเฟ่ต์ มองหาเครื่องดื่มช่วยย่อย นอกจากน้ำเปล่าแล้วเราอาจจะดื่มชาสมุนไพร เช่น น้ำขิง น้ำตะไคร้ ชาเปปเปอร์มินต์ ชาคาโมไมล์ ชาใบกะเพราที่มีสรรพคุณช่วยย่อยอาหาร บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อขับลม ทำให้รู้สึกสบายตัวขึ้น กินผลไม้ช่วยย่อย สายหมูกระทะที่กินเนื้อสัตว์จนแน่นท้อง ลองกินสับปะรดสัก 2-3 ชิ้นขนาดกลางๆ หรือดื่มน้ำสับปะรดหลังจากที่กินอาหาร เพื่อให้เอนไซม์โบรมีเลนในสับปะรดนั้นไปช่วยย่อยโปรตีนจากเนื้อสัตว์ให้เล็กลง หรือจะใช้วิธีกินมะละกอสุกที่มีเอนไซม์ปาเปนช่วยย่อยโปรตีน และมีไฟเบอร์ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ กินอาหารที่มีโปรไบโอติกอย่างนมเปรี้ยวโยเกิร์ตหรือถ้าหากกินอาหารเกาหลีญี่ปุ่นก็ควรจะกินกิมจิตบท้ายมื้ออาหารสักหน่อย อาหารเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีโปรไบโอติกที่ช่วยกระตุ้นการสร้างแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งช่วยปรับสมดุลภายในทางเดินอาหารด้วย ออกกำลังกายเบาๆด้วยการเดินเล่นสบายๆขี่จักรยานหรือทำท่าโยคะง่ายๆให้ร่างกายมีการขยับได้บ้างการเคลื่อนไหวร่างกายจะทำให้อาหารเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นกระตุ้นระบบย่อยอาหารปรับสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือดรวมทั้งช่วยเผาผลาญพลังงานที่ได้รับมาจากบุฟเฟ่ต์ วางแผนกินอาหารในมื้อต่อไปเมื่อรู้ว่าตัวเองกินอาหารมาเยอะจนเกินไปแล้วมื้อต่อไปก็ควรจะเลือกกินอาหารเบาๆแทนเช่นข้าวต้มโจ๊กสลัดแกงจืดเนื้อปลาอกไก่เพื่อไม่ให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักอย่างต่อเนื่องและไม่ทำให้เราได้รับพลังงานส่วนเกินที่มากจนกลายเป็นไขมันสะสมในอนาคตค่ะ และหลังจากที่จัดหนักมากับมื้ออาหารมื้อใหญ่ไปแล้วเราก็ควรต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมเหล่านี้นะคะเพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารของเราได้ นอนค่ะการกินแล้วนอนทันทีไม่ใช่เพียงแค่ทำให้ท้องอืดเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังสุ่มเสี่ยงต่อโรคกรดไหลย้อนเพราะเมื่อเรานอนหูรูดจะทำงานได้ไม่ดีค่ะน้ำย่อยในกระเพาะก็อาจจะย้อนขึ้นไปได้ง่ายกว่าปกติและสำหรับคนที่กินแล้วนอนบ่อยๆยังอาจจะมีภาวะอ้วนลงพุงซึ่งเกิดจากพลังงานต่างๆที่ได้รับจากสารอาหารถูกดึงออกไปใช้ไม่หมด ออกกำลังกายหนักรู้ว่าหลายคนกินแล้วก็อยากจะรีบเบิร์นออกแต่ถ้าหากว่าออกไปวิ่งไปยกเวทหรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานมากๆทันทีก็จะส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนไปตามกล้ามเนื้อแทนที่จะไปเลี้ยงกระเพาะอาหารแบบนี้จะส่งผลทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ อาบน้ำอุ่นมีคำแนะนำให้เลี่ยงการอาบน้ำอุ่นหลังจากเพิ่งจัดหนักมื้ออาหารมื้อใหญ่ๆนะคะเพราะเมื่ออาบน้ำจะทำให้เลือดไปเลี้ยงที่ผิวหนังมากกว่าระบบการย่อยอาหารแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้การย่อยอาหารทำได้ไม่เต็มที่อย่างไรก็ตามในบางคนก็ไม่ได้มีผลกระทบมากนักนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ลองสังเกตตัวเองดูก่อนหรือรอสัก 1-2 ชั่วโมงค่อยไปอาบน้ำอันนี้ก็ไม่เสียหายค่ะ คราวนี้มาดูคำเตือนสำหรับสายกินบุฟเฟ่ให้ระวังอาการไม่สบายและโรคเหล่านี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นท้องอืดแน่นท้องเวลาเรากินอาหารเยอะเกินไปเราก็จะรู้สึกจุกแน่นแถมยังมีอาการท้องอืดด้วยซึ่งพอมีอาการเมื่อไหร่ก็ไม่สบายตัวเมื่อนั้นล่ะค่ะเนื่องจากจะรู้สึกปวดท้องส่วนบนเหมือนกับว่ามีลมในท้องบางครั้งนี่ต้องเรอออกมาถึงจะรู้สึกดีขึ้นเลยแล้วถ้าเกิดปล่อยให้มีอาการแน่นท้องจุกเสียดบ่อยๆก็น่าสงสารร่างกายอยู่เหมือนกันนะคะ ท้องเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากกินปิ้งย่างที่สุกไม่หมดความร้อนไม่ถึงจุดที่ฆ่าเชื้อโรคได้ก็จะเสี่ยงกับอาการท้องเสียไม่น้อยเหมือนกันค่ะนอกจากนี้ในอาหารปรุงสำเร็จแล้วหรือขนมหวานที่วางไว้ให้ใครตักก็ได้อาจจะมีสารปนเปื้อนที่เป็นสาเหตุของอาการท้องเสียหรืออาการท้องร่วงได้เหมือนกันกรดไหลย้อนการที่เรากินเยอะกินอิ่มมากเกินไปก็อาจทำให้ร่างกายต้องใช้เวลาในการย่อยอาหารนานกว่าที่เคยจนทำให้กรดในกระเพาะอาหารยังคั่งค้างยิ่งถ้าหากว่ากินแล้วนอนเลยกรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารก็อาจจะไหลย้อนกลับทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอกจุกแน่นแล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะสักวันหนึ่งก็อาจจะป่วยด้วยโรคกรดไหลย้อนไปเลยก็ได้ค่ะ โรคอ้วนบุฟเฟ่ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอาหารที่มีแคลอรี่สูงอย่างบุฟเฟ่ปิ้งย่างหมูกระทะหรือบุฟเฟ่อาหารทะเลถ้าเกิดกินบ่อยๆก็แน่นอนละค่ะว่าร่างกายคงได้รับแคลอรี่เกินความจำเป็นยิ่งถ้าหากกินบุฟเฟ่ในมื้อเย็นโอกาสที่แคลอรี่จากอาหารจะสะสมอยู่ในร่างกายก็จะมากทีเดียวเนื่องจากเป็นเวลาใกล้เข้านอนแล้วแล้วเราเองก็ไม่ค่อยจะมีกิจกรรมที่ได้เผาผลาญแคลอรี่มากนักดังนั้นถ้าเกิดตระเวนกินบุฟเฟ่อยู่บ่อยๆก็คงจะไม่รอดจากความอ้วนแน่นอนค่ะ ไขมันในเลือดสูงหมูสามชั้นย่างเกรียมๆของทอดที่หลากหลายเบคอนกรอบๆหรือกุ้งย่างเนยหอมยั่วๆอาหารเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีแคลอรี่สูงทั้งสิ้นค่ะถ้าเกิดกินเข้าไปมากๆก็อาจจะมีระดับไขมันในเลือดสูงยิ่งหากไม่ใช่คนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไขมันที่กินเข้าไปก็อาจจะค้างอยู่ในเลือดจนตรวจเจอนะคะโรคเบาหวานเมื่ออ้วนมีไขมันในเลือดสูงก็จะเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่2มากขึ้นไปด้วยค่ะเพราะว่าไขมันส่วนเกินในร่างกายสุดท้ายจะกลายเป็นกลูโคสและถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดซึ่งการที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงตับอ่อนก็จะทำงานหนักเพื่อผลิตอินซูลินมาจัดการน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติจนตับอ่อนเหนื่อยล้าผลิตอินซูลินได้ไม่เต็มประสิทธิภาพก่อให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินและเราก็จะเป็นเบาหวานในที่สุดนั่นเอง ความดันโลหิตสูง นอกจากเบาหวานแล้วในแพ็กเกจของความอ้วนก็มีภาวะความดันโลหิตสูงพ่วงมาด้วย โดยพบว่า50%ของผู้ที่มีน้ำหนักเกิน หรือมีภาวะอ้วน จะมีความดันโลหิตสูง20%ถึง30%เลยทีเดียว ยิ่งกับคนอ้วนที่มีไขมันในเลือดสูง หลอดเลือดในร่างกายมีไขมันเกาะอยู่ เลือดเดินไม่สะดวกก็ต้องใช้แรงในการสูบฉีดเลือดมากขึ้น ส่งผลให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ โรคหัวใจ ระดับไขมันและคอเลสเตอรอลในเลือด ถือเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เสี่ยงต่อโรคหัวใจมากขึ้นนะคะ เนื่องจากไขมันที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็อาจจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือด หรือขัดขวางการทำงานของเส้นเลือด ส่งผลทำให้หัวใจต้องทำงานหนักเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ส่วนสุขภาพหัวใจก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ โรคหลอดเลือดสมอง ไขมันส่วนเกินในร่างกายอาจไปอุดตันตามเส้นเลือดต่างๆ ทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่ลื่นไหล และหากมีไขมันอุดตันอยู่หนาแน่น ก็เสี่ยงต่อภาวะเส้นเลือดตีบตัน หรือแตกอย่างกระทันหัน เสี่ยงต่อการเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว หรืออาจเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ฟู้ดโคม่าหากเสพติดการกินบุฟเฟ่มากๆ แล้วก็อาจจะเสี่ยงกับภาวะฟู้ดโคม่าหรืออาการกินอิ่มจัดจนท้องแทบจะแตกไปด้วย แถมบางคนยังอาจจะมีอาการกินอิ่มมากเกินไปจนลุกไม่ไหว หายใจไม่สะดวก หรือหลังกินอิ่มจัดๆก็จะง่วงมากแบบผิดปกติด้วยล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะว่ากินบุฟเฟ่ได้นะ แต่อย่ากินแบบทำร้ายตนเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยควรที่จะเลือกกินบุฟเฟ่ในมื้อเช้าหรือมื้อกลางวัน มื้อเย็นนี่หลีกเลี่ยงไปเลย จะได้ไม่เกิดไขมันสะสมจนกลายเป็นโรคอ้วนรวมถึงโรคหัวใจ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้ามาติดตามข้อมูลที่น่าสนใจในการดูแลสุขภาพไปกับคุณหมออรวรรณกิจเฉวงกุลสักครู่เดียวค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 115421627 7 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่ 0782147995
ทรงเคียงคู่อยู่ครองรองพระบาท กอบกิจเกื้อการุณราชวาดวิถี คือแย้มยิ้มพิมพักพระจักรี เทิดทวียศยิ่งฟ้าก้องสากล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสิน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ศึกนี้ที่นอตติงแฮมสังเวียนขอดหญ้าก่อนศึกแกรนด์สแลมเมื่อเหล่านักหวดมืออาชีพ พร้อมลงสนามดวลแร็กเก็ตประชันฝีมือกันอย่างคับคั่ง นักหวดคนไหนจะพังงาดคว้าแชมป์ในปีนี้ เทนนิสหญิงนอตติงแฮมโอเพ่นถ่ายทอดสดที่เดียวที่ True Visions รอบ 16 คน วันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน เวลา 17:30 น.รอบก่อนรองชนะเลิศ วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน เวลา 17 นาฬิกา รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน เวลา 17 นาฬิกา รอบชิงชนะเลิศ วันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกา ทาง True Tennis ช่อง 670 แพ็คเดียวจบ ครบทุกความมัน อินทุกความฟิน ซีรีส์เด่น กีฬาดังจากต่างประเทศ เพียง 249 บาท สมัครและดูได้แล้ววันนี้
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ ในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทางร่างกายและจิตใจเพื่อให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้คุณหมอจะมีคำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพนะคะ ถือเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่ทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมอมีเรื่องราวและนวัตกรรมอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพมาแนะนำไปติดตามพร้อมๆกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยจะทำอย่างไรไม่ให้ผิวพรรณหย่อนคล้อยด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมทางการแพทย์ผิวหนังเพื่อความงามเนี่ยก้าวไกลมากนะคะ เราสามารถช่วยให้ผิวที่หย่อนคล้อยเนี่ยกลับมาเต่งตึงได้อย่างทันใจด้วยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช่นการร้อยไหมนะคะ หรือการฉีดยกกระชับหน้าด้วยฟิลเลอร์คือสารเติมเต็ม พอเราเติมตรงนี้เต็มเนี่ยผิวตรงนี้ก็จะถูกยกขึ้นทำให้แถวนี้อิ่มขึ้นได้ หรือเติมตรงที่เป็นร่องเลยก็ได้นะคะ ไปจนถึงการฉีดโบท็อกซ์หรือ botulinum toxin วิธีใหม่ คือเดิมนี่เราฉีดตรงไปที่กล้ามเนื้อตรงที่มัดที่ทำให้เราเกิดรอยย่นเนี่ยค่ะ ให้มันหยุดทำงานหยุดขมวด มันก็คลายรอยย่นก็ดีขึ้น แต่ปัจจุบันก็มีเทคนิคใหม่ฉีดที่ผิวผิวเลยค่ะ ไม่ฉีดที่กล้ามเนื้อ ก็จะช่วยให้ผิวเกิดการกระชับตัว ก็จะยกใบหน้าขึ้น เห็นทันทีค่ะ เวลาเราฉีดไปแล้วยังทำให้มีการเรียงตัวของคอลลาเจนที่เป็นระเบียบขึ้นหน้าก็จะดูใสขึ้นนะคะ ไปจนถึงปัจจุบันที่นิยมที่สุดนี่ก็คือการฉีดวิตามิน หรือว่าสารเอ็กโซโซม คือสารสกัดจากสเต็มเซลล์นี่แหละค่ะ มาช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้น เพราะว่าเอ็กโซโซมเนี่ยเป็นสารสกัดจากสเต็มเซลล์ก็จะมากระตุ้นสเต็มเซลล์แล้วก็ผิวหนังบริเวณใบหน้าของเราเนี่ยให้มีการฟื้นฟูตัวเอง มีการสร้างเซลล์ใหม่ๆ แล้วก็ถ้ารู้จุดฉีดที่ถูกต้อง เช่นจุดฝังเข็มเพื่อความงามด้วยแล้วเนี่ยก็ทำให้เอ็กโซโซมทำงานได้ดีขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปหลังจากวันที่ฉีดไป 1-2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็จะเริ่มฟูขึ้นมาเองด้วยคอลลาเจนที่เอ็กโซโซมกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเองนี่ก็เป็นนวัตกรรมที่ใหม่สุดนะคะ ในการฟื้นฟูผิวที่หย่อนคล้อย แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่หมอพูดเสมอๆก็คือนวัตกรรมด้านจิตใจค่ะ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิด mindset นะคะ คิดบวก คิดบวกนี้เซลล์ต่างๆก็จะบวกหน้าตาก็จะดูสดชื่น แล้วก็ ดูยกกระชับกว่าคนที่คิดลบอยู่แล้วค่ะนะคะนี่คือเคล็ดลับง่ายๆในการที่จะดูแลไม่ให้ผิวหย่อนคล้อยได้ค่ะก็ ในช่วงหน้าร้อนนี้ขอให้ มีผิวพรรณที่สดใสพร้อมใจที่สดชื่นนะคะ The Miracle of Holistic Healing ค่ะสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้ากลับมาตามกันต่อนะคะ คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพและนวัตกรรมเพื่อสุขภาพอะไรมาแนะนำกันอีก ต้องห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้ว สาระดีๆในการดูแลสุขภาพแบบนี้ ติดตามกันได้เป็นประจำกับคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รู้อย่างถ่องแท้ เครือข่ายแห่งโอกาส เข้าใจความเป็นจีนในทุกมิติ อบรมที่ไทย ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยชั้นนำอันดับหนึ่งของจีน สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน เปิดรับสมัครนักศึกษา หลักสูตรวิทยาการผู้นำรุ่นใหม่ไทยจีน วมทจ รุ่นที่ 5 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
โครงการหนึ่งในการให้คือการให้แสงสว่าง แจ้งข่าวถึงพระภิกษุแม่ชีและบุคคลทั่วไป เข้าร่วมคัดกรองตาต้อกระจก หากพบเป็นผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ จะได้เข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ต้อกระจก รวมทั้งหมด 100 ดวงตาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่จำเป็นต้องรอคิว ในวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 ณ มูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จรัญสนิทวงศ์ 37 ตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 12 น.ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตจรัญสนิทวงศ์ 37 กรุงเทพมหานคร หมายเลขโทรศัพท์ 024122752 และ 0993946915